วูดดี้ได้มีโอกาสนั่งดูโชว์จากที่นั่งหลังสุดมาดูกับแฟนมาดูกับน้องๆแล้วก็คุณแม่ก็มาด้วย พอเดินเข้ามาเนี่ยจากทางเข้าในโรงแสดงเนี่ยเดินเข้ามาก็เห็นแฟนๆลิซ่าจากทั่วโลกเดินทางมาให้กำลังใจลิซ่าก็ชื่นใจแทนน้องเราสัมผัสได้ถึงพลังแห่งความตื่นเต้นของทั้งโรงแสดงที่รอคอยดูศิลปินที่เขารักที่สุดที่จะสามารถ
อืม
perform หรือว่าแสดงได้อย่างเป็นอิสระที่สุดในชีวิต ตอนโชว์เริ่มปุ๊บม่านก็มีแสงฉายมาที่ม่านใช่ไหมแล้วก็อยู่ดีลิซ่าก็โผล่หัวมาหน้าม่านนะครับทำเอาแบบทั้งฮอลล์ร้องแบบอ้า
อิสระที่สุดนะ
แล้วก็ปิดพอเปิดม่านออกมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เห็นสาวๆ
อืม แอบทักทายอย่างนี้เหรอ
Crazy Horse ยืนเรียงหน้ากระดานเต้นกันเป็นจังหวะเดียวกัน แล้วก็เผยช่วงบน แล้วก็มองคนกลางที่เราเข้าใจว่าเป็นลิซ่าก็แอบคิดโอ้โหนางจัดเต็มมาก แต่เอ้าแค่หน้าเหมือนลิซ่าแต่ไม่ใช่ลิซ่าตัวจริงลิซ่าเนี่ยในโชว์ Crazy Horse จะไม่เห็นอะไร เลย มากสุดก็จะใส่แนว
อ่า
lingerie หรือว่าบิกินี่นะครับสารภาพตามตรงว่าลุ้นทั้งโชว์ว่าลิสเนี่ยจะ
อ่า บิกินี่
perform ยังไง
สาวๆ Crazy Horse ที่เขาใส่โชว์มันจะเปิดช่วงบนหมดเลยนะทุกคน แต่ที่พี่วูดดี้บอกก็คือแบบของลิซ่าจะแต่งเป็นบิกินี่ทั้งบนทั้งล่าง แค่นั้นก็คือก็จะวูบแล้วนะ
แล้วลุคเนี่ยจะมาเป็นยังไง ปรากฏว่าลิสออกมาแสดงหลายซีนอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นการแสดงสมทบเบาๆ อย่างที่หลายคนคิดแต่วูดดี้เองก็คิดว่าเออมาขำๆ แต่ไม่ แต่บางซีนต้องขอบอกว่าโผล่มาสั้นจริง โดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ยสั้นแบบนับ1ไม่ถึง5ก็หายจากเวทีแล้ว ก็ลุ้นว่าจะโผล่ออกมาตอนไหนยังไง
อ่า
แต่ว่าทุกครั้งที่โผล่มาทุกคนก็จะเฮ้ แล้วหน้าลิซ่าเวลาโผล่ออกมานี่ก็คือจะเป็นแบบ
อ่า
สไตล์ลิซ่าใช่ปะนางมีพื้นฐานความเซ็กซี่อยู่แล้ว
อ่า อ่าอ่า แล้วแบบ
แต่บวกกับความเซ็กซี่ของโชว์เนี่ยมันยิ่งส่งพลังให้
ขี้เล่นนะ ขี้เล่นแบบเซ็กซี่
ลิซ่าเนี่ยดูแบบเซ็กซี่มากยิ่งขึ้น แต่ละเซตที่ออกมาใส่ชุดแล้วก็วิกที่ต่างกันบ้าง
อ่า
แล้วก็มีบางเซตที่ไม่ใส่วิกเลย จะว่าไปนี่ยังกรี๊ด เสียงแหบเพราะกรี๊ดจากเมื่อคืนหนักมาก โชว์ที่เซ็กซี่มากๆต้องบอกว่าแทบไม่มีลิซ่าเลย
พี่วูดดี้เสียงแหบอะ
หมายถึงว่าโชว์ที่เขาโชว์ก้นโชว์นมที่เป็นโชว์ signature ของ Crazy Horse เนี่ยลิซ่าไม่ได้
เออ
perform ด้วยเลย แต่อาจจะมาตอนท้ายนิดหน่อยคนที่แสดงสาวๆทุกคนสุดมาก
อืม อืม
โชว์นี้ไม่เคยคิดจะมาดูนะครับ คนอย่างเราเนี่ยที่ไม่อินกับเรื่องร่างของผู้หญิงนะครับ เอาเป็นว่าอีไม่หุบด้วย ดูความเป็นหญิงของทุกคนแล้วรู้สึกโอ้โหหุ่นดูดีมาก แล้วก็บางทีจากที่เราเห็นแค่อกกับบั้นท้ายเนี่ยก็กลายเป็นภาพที่มันออกมาเป็นอกนมก้นหลายมิติที่ดูล้ำมากไอเราเนี่ยตามไม่ทันเลยว่าโอ้มันมีแบบนี้ด้วยโอ้แสงเป็นแบบนี้มันดูเก๋จริงมันดูเป็นโชว์ที่มี art จริงๆ ที่สำคัญเนี่ยหลายคนคิดว่ามันจะยั่วยวนจนโอเวอร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเห็นมากสุดก็คือหน้าอกที่เหลือส่วนอื่นก็มีการแบบติดเทปแท็บไว้ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรเลย มันเป็นงานศิลปะแล้วก็เป็นการเต้นพร้อมๆกันโอเคกลับมาที่ลิซ่าก่อนนะลิสเนี่ยทำให้วอร์ดออึ้งสุดกับ2โชว์ที่เธอใช้เดี่ยวมีการ lip sync ไปเต้นไปนะครับโชว์แรกเรียกว่าเป็นโชว์พลุพลุโผล่คือเธอวิ่งเข้าวิ่งออกประตู3บานที่มีผ้าเนี่ยกึ่งโซ่ให้เธอห้อยไปมาทำได้เต็มที่ในการโชว์ความเป็นนักเต้นที่เร่าร้อนเชื้อเชิญแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่ากำลังดูป๊อกแป๊กเนาะป๊อกแป๊กนี่คือชื่อของลิซ่าตอนเกิดมา
เออเออ อ่า เออ เอ้ยปอกแป๊ก
ก็คือดูเหมือนเด็กนะป๊อกแป๊กวิ่งเข้าวิ่งออกคือดูยังไงก็ตลกอะน่ารักน่าฟัดสำหรับเรามากเลยตอนที่พูดที่ว่าเป็นป๊อกแป๊กนี่หว่า
พี่วูดดี้ เออ
แม่ก็หันมาบอกว่าใช่เลยคือป๊อกแป๊กดูยังไงก็ตลก
อื
นั่งขำอยู่กับแม่ ส่วนโชว์ที่ต้องยอมนางก็คือโชว์ Crisis What Crisis ที่ลิซ่าเล่นเป็นสาวเทรดหุ้นที่จากเดิมเนี่ยสวมเสื้อผ้าเต็มไปหมดเนี่ยนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วค่อยๆถอดนู่นถอดนี่ถอดนั่นจนเหลือแค่แบบ lingerie จะว่าชุดชั้นในก็ไม่ใช่เอาเป็นว่าดูสวยโคตรเซ็กซี่ตามสไตล์ลิซ่าที่เราคุ้นเคยนะครับเธอไม่เพียงแต่เต้นแบบจัดเต็มในเซตนี้แต่ว่ามาด้วยพลัง
เออ
อันร้อนแรงที่ต้องบอกตามตรงว่าไม่เคยสัมผัสแม้แต่ในคอน BLACKPINK เชื่อว่าแฟนๆที่มาดูเนี่ยได้ดูอะไรที่หาดูได้ยากนั่นก็คือการที่ได้เห็นลิซ่าเนี่ยทำอะไรที่มันดูมีความสุขอะดูมีความสุขนอกจาก
แสดงในคอน BLACKPINK ไม่ได้ไง
comfort zone คล้ายๆกับจะประกาศให้โลกรู้ผ่านโชว์นี้ว่า
เออ ดีใจกับน้องด้วยเนาะ
ต่อจากนี้เนี่ยตามฉันมาให้ทันฉันจะพาพวก you ไปที่ที่ไม่มีใครกล้าฝันกล้าคิด I will show you นั่นคือความรู้สึกของวูดดี้เลยครับคือถ้าจะพูดทุกโชว์เนี่ยมันจะใช้เวลานานมากแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการโชว์อีกหรือเปล่าดังนั้นไม่อยาก spoil มากเกินไปสุดท้ายโชว์ปิดด้วยลิซ่าเนี่ยออกมาโค้งพร้อมสาวๆคนอื่นโบกมือลาทุกคนนะครับแล้วม่านก็ปิดอีกไม่ถึง10วิม่านก็เปิดอีกให้นักแสดงกับลิซ่ามา
ว้า รู้สึกได้แบบนั้นจริงนะขณะฟังรีวิวเราก็รู้สึกแบบนั้นนะ
โค้งอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีตอนหนึ่งลิซ่าเนี่ยมองลงไปที่คนดูแล้วก็ Oh my god แล้วก็เอ๊ะเธอเห็นใครหรืออะไรยังไงก็ตกใจเอ๊ะเธอคุยกับใครหรือว่าเธอปลื้มใจว่าใครมาดูคือวูดดี้เองก็ไม่รู้เป็นใครตอนนั้นแต่มารู้ที่หลังเวทีตอนที่เธอผู้นั้นเดินเข้ามา shake hand วอดอนแล้วก็บอกว่า Hi I'm Jennie คือแอบทรยศเอาเป็นว่าไม่ว่าใครจะกรี๊ดขนาดไหนในูโชว์นี้ก็คงไม่ดังต่อเนื่องเท่าเสียงคุณแม่ที่กรี๊ดแบบ
เนาะ เจนนี่มาด
กรี๊ดให้ปักตลอดเวลาดีใจแทนลูกแม่ลูกคู่นี้จริงๆและตอนท้ายแม่ก็กระซิบบอกว่าแม่นึกว่ามันจะเซ็กซี่กว่านี้ นี่แหละครับเป็น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คุณแม่เซ็กซี่กว่านี้ของคุณแม่คือ เพราะชุดของน้องที่พี่วูดดี้เล่าให้ฟังรีวิวให้ฟังนี้มันอ๋อ
รีวิวก็รายงานสั้นๆเกี่ยวกับลิซ่าและก็โชว์ของ Crazy Horse ในครั้งนี้นะครับแต่เชื่อว่าไม่นานหลายคนอาจจะได้มีโอกาสเห็นภาพวิดีโอไม่แน่ใจหรือไม่แน่ใจว่าลิซ่าอาจจะเล่นมาอีกครั้งก็ต้องมาดูเองนะครับ
อาจจะเป็น inner ที่เซ็กซี่และ เผ็ดร้อน แต่ทุกอย่างมันก็รวมๆกันนะแบบ ทั้ง inner คือต้องบอกอย่างนี้ความเซ็กซี่ของผู้หญิงเนี่ยมันก็มี ทั้งภายนอกและภายในและ inner เนาะก็ถ้าในมุมผมก็จะแบบมีรูปร่างหน้าตานะเสื้อผ้าและที่สำคัญคือต่อให้แบบว่ามันรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าดีแต่ inner ไม่ได้มันก็ส่งมาไม่ถึงมันก็แบบถ่ายทอดไม่ได้ว่านี่คือความเซ็กซี่นอกจากแค่ความโป๊เปื่อยถูกปะแต่พอมันมี inner ที่เซ็กซี่แล้วแบบถ่ายทอดผ่านความรู้สึกที่มันเผ็ดร้อนให้เป็นการแสดงอะไรต่างๆเนี่ยเราพอจะนึกออกว่ามันจะเป็นในลักษณะไหนถ้าเทียบจาก performance วิดีโอที่น้องลิซ่าเคยได้ทำมาในช่องของน้องลิซ่าเองนะช่อง YouTube อะแล้วเราก็เห็นว่าเนี่ยมันแบบคือน้องใช้ body ของตัวเองในการสื่อสารได้ชัดเจนแล้วก็ inner มันชัดมากว่าเผ็ดมากในนี้ในส่วนที่พี่วูดดี้พูดถึงนะครับเรื่องของ costume ของน้องลิซ่าผมเชื่อว่าหลายๆคนได้เห็นแล้วซึ่งผมจะขยายความเพิ่มขึ้นไปอีกใน part ของ costume ที่พี่วูดดี้ได้พูดไปน้องลิซ่าแต่งเป็นยังไงบ้าง จะมาตายซึ่งนี่นะครับก็คือ ชุดที่เจ้าหนูลิสได้แต่งอันนี้น่าจะเป็นสาวเทรดหุ้นนะในจุดที่พี่วูดดี้ได้บอกนี่ภาพแรก ภาพสองเขายังอยู่ในสาวเทรดหุ้นแล้วเขาบอกว่าในช่วงโชว์หนึ่งของ part เนี้ยก็จะแบบมีค่อยๆปลด มาแล้วผมจะให้ทุกคนดูชุดนี้ดีๆนะครับเพราะว่ามีเหล่า BLINK นะครับที่เขาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากต้นไอเดียต้น concept ของ costume ชุดนี้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะทุกคนจำภาพนี้ไว้ก่อนนะโหทุกคนโอ้ยปวดหัวว่ะโอ้ยตาย เนี่ยก็เป็นเจ้าหนูป๊อกแป๊กแต่งตัวน่ารักชมุเลอีก็เป็นการ perform การประกาศเขาเรียกว่าอีก step หนึ่งนะของตัวน้องเองว่าน้องได้ก้าวข้ามตีแตกทะลุบาร์ของการเป็นศิลปิน K-POP คือแบบตีแตกไปแล้วตอนนี้เขาได้ก้าวเข้าสู่ศิลปินระดับโลกแบบประกาศตัวอย่างชัดเจนแล้วจริงๆว่าเขาไประดับโลกแล้วนะด้วยทั้ง performance ต่างๆที่น้องได้โชว์มา มันค่อนข้างชัดเจนจริงดูดิดูชุดดิ โอ้ นี่แค่รูปนะยังถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกความเผ็ดร้อนความแซ่บแล้วคุณดูแขนขาหุ่นโอ้ต้องดูแลตัวเองขนาดไหนวะออกมาได้แบบ perfect ขนาดเนี้ยแต่ตายบิงตายผมคนหนึ่งก็ตายไปแล้วแล้วเกิดใหม่แล้วก็ตายอีกรอบ
ตายแล้วชุบตายแล้วชุบ
ส่วนนี้นะครับก็เป็นภาพเซตที่เป็นวิกนะที่น้องเปลี่ยนวิกเปลี่ยนผมเปลี่ยน costume มาโชว์ให้เราเห็นนะครับนี่น้องก็ถ่ายมาฝากพวกเราด้วย Backstage Fun นะครับ ดูสิดูคุณเขาโอ้ยงามอย่างกระดอกกระเดียบนั้นที่ผมบอกทุกคนนะว่าให้ทุกคนจดจำเซตนี้ไว้ให้ดีเซตนี้ <laughs> มันมีเบื้องลึกมันมีที่มาที่ไปของ costume ตัวนี้ก็คือชุดนี้คือเหล่าบิงไปหามานะครับผมว่าโอ้โหเหล่าบิงมันเก่งมากเขาบอกว่า costume ที่ลิซ่าใส่เนี่ยคือชุดเต็มๆมันเป็นชุดนี้ทุกคน <laughs> แล้วคุณแม่ครับคุณแม่บอกว่าแม่นึกว่ามันจะเซ็กซี่กว่านี้ <laughs> แค่นี้บิงก็ตายกันทั่วโลกแล้วนะครับบิงไม่มีที่ยืนที่หายใจแล้วนะครับไม่ว่าอะไรเจ๋งๆจริงขอบคุณพี่วูดดี้มากเลยนะครับที่ได้เอาบรรยากาศได้เอาความรู้สึกได้เอาประสบการณ์ที่ผมคิดว่ามันคงมีไม่กี่คนที่จะได้เห็นใน part นี้ในการเติบโตด้านนี้ในการแสดงด้านนี้เพราะก็ไม่รู้ว่าน้องจะได้แสดงในลักษณะนี้โชว์ part นี้ในอีกเมื่อไหร่เพราะว่าก็จัดไม่กี่วันเองนะครับแล้วก็มันไม่ได้แบบมีออนไลน์ให้เราเห็นไม่ได้มีการถ่ายคลิปไม่ได้มีอะไรเพราะว่าคือเข้าไปเขาตรวจทุกอย่างหนาแน่นมากมีการแบบเก็บมือถือซึ่งสิ่งเหล่านี้ทุกคนต้องไปเห็นกับตาต้องไปยืนยันด้วยประสบการณ์ความรู้สึกของตัวเองแบบแท้จริงถึงจะสามารถสัมผัสได้ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากไปแหละนะอยากได้เห็นอยากเป็นส่วนหนึ่งใน part ความทรงจำนั้นแล้วก็นอกจากเจนนี่ไปดูนะครับก็มีศิลปินหลายๆคนไปดูด้วยจีซูโรเซ่เนี่ยไปตั้งแต่วันแรกๆอย่างในรูปนี้ก็จะแบบมีต้าเหนิงไปดูด้วยนะครับแล้วก็น่าจะมีอีกหลายคนนะและหลังจากโชว์วันแรกผ่านไปนะครับก็ได้มีข่าวที่ออกมาช่วยยืนยันอีกหนึ่งการเคลื่อนไหว ของน้องลิซ่านะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งข่าวที่ผมว่านี่คือการประกาศตัวการโชว์ความเก่งของน้องนั่นแหละเหมือนกับชื่อคลิปนี้แหละครับทุกคนครับคลิปนี้คือคลิปอวยความเก่งของเจ้าหนูลิซ่าที่เติบโตมาอย่างคุณภาพมากๆนะครับแล้วก็ได้รับแรงสนับสนุนจากบิงด้านหลังอย่างสุดชีวิตบิงก็คือ supporter ที่ดีนะครับทำให้น้องเขาเติบโตมาอย่างเป็นคุณภาพนี่ก็ต้องชื่นชมตัวเองกันด้วยนะพวกเรานะข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวที่ออกมาช่วงต้นเดือนนะเขาก็ได้มีการรายงานว่า LISA BLACKPINK เนี่ยนะครับเตรียมที่จะ launch luxury brand ของตัวเองนะครับกับเครือของ LVMH ในลักษณะเดียวกันหรือว่าในรูปแบบเดียวกันกับที่ Rihanna เคยได้ออก Luxury Brand ของตัวเองไป นี่ก็เป็นข่าวใหญ่เลยนะ แล้วคือ oh my god ถ้าจะเดินตามเจ้าแม่ Rihanna แบบชัดเจนที่สุดก็คือไม่เป็นแล้วนักร้อง มาร้องก็ต่อเมื่ออยากจะร้อง ร้องก็ต่อเมื่อจะขึ้น Super Bowl ก็คือจะจับไมค์เมื่อตอนนั้น เวลานอกจากนั้นคือทำอะไร ขายของอะนะโอ้เป็นข่าวใหญ่ ผมเชื่อว่าถ้าได้มีการ launch product ของตัวเองออกมานะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือทำของที่ผู้ชายสามารถใช้ออกมาได้ด้วย ถ้าภานุวัฒน์มีบุญในการซื้อได้ทันและมีตังค์
อ่ะ
ภานุวัฒน์ก็จะจับจองเช่นกัน เรื่องของแบรนด์ potential เรื่องของ personal brand เนี่ยมันขายได้ตั้งแต่มีคำว่าลิซ่าออกมาแล้วอะจริงๆ หลังจากนั้นคือโอ้อลังการงานสร้างมากแน่นอน อย่างที่ผมเคยพูดไปน้องๆได้ไปทำงานกับคนเก่ง และคนเก่งต่างๆ ที่น้องๆไปเจอมาเนี่ยก็พร้อมที่จะ support แล้วก็พร้อมที่จะดันหลังน้องอยู่แล้ว และอีกหนึ่งอย่างนะครับหนึ่งความสำเร็จหนึ่งความสำคัญที่อยากจะมาอวยยศเจ้าหนูลิสอีกอย่างหนึ่งก็คือล่าสุดนะครับเขาก็ได้มีการประกาศ Guinness World Record เพลง K-pop เพลงแรกของศิลปินเดี่ยวที่มียอด stream 1,000 ล้านครั้งบน Spotify อ้าวเหลืองเพลง Money นะเพลง Money 1 billion Spotify Stream Congratulation เลยนะครับปรบมือ
Congratulation.
เนี่ยประโยชน์อย่างเดียวที่ให้มานั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับข่าว BLACKPINK และเจ้าหนูลิสและ member คนอื่นๆนะครับคลิปอื่นทุกคนก็ยังสามารถติดตามได้เหมือนเดิมนะครับและสปอนเซอร์สามารถเข้ามาได้เลยนะจ๊ะโอ้ยน้ำดื่มนี่มันอร่อยมากเลยบางทีเราดูเราอธิบายดีคง recap เราก็อยากที่จะมีขนมขบเคี้ยวมันก็ทำได้ถูกไหม สดชื่นแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Congratulation Congratulation.